สวัสดีครับพบกับคุณพิมดในเพจติวเข้าในสิบทุกเหล่าแล้วก็ช่อง YouTube CaptMod Channel นะครับ วันนี้เป็นวันประกาศผลนะครับของนักเรียนในสิบตำรวจสายปราบปรามนะครับปีหกห้านะครับ วันนี้พี่จะพามา เข้าตรวจเช็คนะครับเข้าตรวจเช็ค ว่า ช่องทางการเข้านะครับแล้วก็ ผลการสอบเป็นยังไงนะครับทั้งตัวจริงตัวสำรอง นะครับแล้วก็ผู้ที่ไม่ผ่านว่า ดูคะแนนตรงไหนอะไรยังไงนะครับลำดับยังไง แล้วก็รวมถึง การปฏิบัติตัวต่อจากนี้นะครับหากใครที่ผ่าน ภาควิชาการทั้งตัวจริงและตัวสำรองจะต้องปฏิบัติอย่างไรนะครับไปดูกันนะครับ จะเริ่มตั้งแต่ตอนแรกเลยนะครับ ในขั้นต้นนะครับ เข้ามานะครับใน Google ก็พิมพ์ว่าประกาศผลสอบนสตก็ได้ครับ แล้วก็จะมาที่ ดับเบิลยู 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 ดอท police admission dot org นี้ก็ได้ครับ นะครับเข้ามาก็กดรับทราบนะครับ ตามประกาศนะครับ ยังคงเดิมอยู่ แล้วก็น่าจะล่างสุดครับ ล่างสุด ประกาศผู้ที่สอบผ่านข้อเขียนตรงนี้นะครับ อ่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวก จำนวนที่รับนะครับแต่ละหน่วยภาคหนึ่งถึงภาคเก้าแล้วก็บชนนะครับ คลิกที่หน้าถัดไป อ่ะโอเคครับ ถ้าใครลงภาคไหนก็ให้คลิกตรงภาคนั้นนะครับ โดยน้องชายพี่นะครับพอดีเอาของน้องชายนะครับ อ่าน้องเขาสอบของบชนนะครับพี่ขออนุญาต ไปที่บชนนะครับ ตรวจสอบผลคะแนนนะครับมาตรงตรวจสอบผลคะแนนนะครับ อ่ะพี่ขอเปิดหมายเลขบัตรประชาชนของน้องสักครู่นะครับ แล้วก็พิมพ์ นะครับ อ่ะโอเคครับน้องชายนะครับน้องชายพี่มดนะ เดี๋ยวขออนุญาตปิดนะครับชื่อนี้นะอ่ะเป็นน้องชายนี่แหละนะครับ ลูกพี่ลูกน้องนะครับสายเลือดเดียวกัน อ่ะนะครับ ก็ เวลาดูนะครับ เวลาดูก็ ทั่วไปนี่คือจริงๆก็คือคณิตศาสตร์นั่นแหละนะครับยี่สิบสาม ภาษาไทยสิบห้านะครับภาษาอังกฤษสิบ สารสนเทศสิบสามนะครับ กฎหมายสิบห้านะครับสังคมสิบสี่นะ เด็กบ้านนอกนะครับเหมือนกันเลยกับพี่นะครับเรียนมาจากโรงเรียนเดียวกัน พื้นฐานภาษาอังกฤษก็ไม่ค่อยดีนะครับ ดีที่ได้สิบมานะ แต่คณิตสอนเองนะครับพี่สอนเองกับมือ แล้วก็ คะแนนได้เก้าสิบนะครับ ได้เก้าสิบได้ลำดับที่ร้อยสองร้อยหนึ่งนะครับ ตัวจริง นะครับ ในการสอบรอบสองเนาะ นะครับ พิมพ์ใบรายงาน สมมุติว่าเรารับทราบผลแล้วนะครับ พี่จะลองเช็คเปิดให้น้องดูว่า มันจะเป็นใบอย่างไรนะครับ อ่ะ อ๋อ นี่ก็คือเป็นใบรายงานเนาะ ก็อาจจะปริ้นใบนี้มานะครับ แล้วก็ การปฏิบัติต่อไปอย่างไรนั้นนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะ เดี๋ยวขอไปที่คำแนะนำของ น้องในไลน์กลุ่มนะครับ อ่ะ พี่ขออนุญาตเปิดกลุ่มแล้วก็เดี๋ยวแชร์ไลน์นะครับ สรุปของแก๊งของเด็กพี่มดก็ติด ห้าคนนะครับ ตัวจริงสามตัวสำรองสองนะครับ ก็หลุดไปสองคน อ่ะทีนี้นะครับ มาดูการสนทนาเนาะอันนี้ก็ นี่ผลรายงานนู่นนี่นั่นนะครับ ขออนุญาต ผ่านไปเร็วนิดนึงนะครับเพราะเป็นข้อมูลส่วนตัวของน้องอ่ะ ทีนี้ครับสิ่งที่พี่อยากจะให้รู้นะครับ ตรงนี้นะ นะครับ วันอาทิตย์ที่สิบเก้านะครับ รายงานตัว นะครับ เวลาสิบ รายงานตัวรอบบ่ายโมงนะครับลำดับที่สี่ร้อยถึงห้าร้อยนะครับ แสดงว่าลำดับที่หนึ่งถึง สี่ร้อย นะครับ ก็น่าจะเป็นช่วงเช้านะครับ ถ้าสายเกินสี่โมงเย็นก็ถือว่าสละสิทธิ์นะครับ อาจจะเสียงดังนิดนึงนะครับพออยู่ที่ทำงาน ทีนี้วันเสาร์นะครับ วันเสาร์ที่ยี่สิบสามเมษายน วิ่ง หนึ่งพัน เมตรนะครับ อ่าแล้วก็รายงานตัวรอบเจ็ดโมง นะครับลำดับ เท่านี้ถึงเท่านี้นะครับ สายเกินสิบโมงครึ่งสละสิทธิ์นะครับ แล้วก็วันจันทร์ วันจันทร์ ที่ยี่สิบห้านะครับว่ายน้ำยี่สิบห้าเมตรนะครับ อ่ะอันนี้ก็คือน้องเขาสรุปมาให้นะครับ เดี๋ยวระเบียบการอย่างไรนั้นเนี่ยนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีเพิ่มเติมเข้ามาอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่ะ นี้จะเป็น ที่รายงานตัวนะครับ อันนี้จะเป็นของบชนนะ รายงานตัวที่ อาคารประชุมสัมมนานะครับ สำนักงานแห่งตำรวจแห่งชาติเมืองทองธานีนะครับ ตรงนี้นะ โอเคนะครับ โอเคครับ ก็ กำหนดให้นะครับ ผู้ที่ผ่านลำดับหนึ่งถึงหนึ่งพันเข้าทดสอบตำแหน่ง ข้อเขียนลงวันที่ตึ๊ดๆ อันนี้น่าจะมีอะไรต่อเพิ่มเติมอยู่เนาะ นะครับ เดี๋ยวไปย้อนกลับไปดูกัน เขาให้ทำอะไรเพิ่ม อ๋อ เขาจะมีให้เข้าไลน์กลุ่มนะครับ เขาจะมีให้เข้าไลน์กลุ่มเนาะ เดี๋ยวพี่ ขออนุญาต ดูอีกสักนิดหนึ่ง อืม จริงๆมีให้เข้าไลน์กลุ่มด้วยนะครับ เหมือนกับว่าเข้าไปรับแจ้งข่าวสารนะครับ รับแจ้งข่าวสาร ไลน์กลุ่ม อ่ะ เดี๋ยว อันนี้พี่แชร์ อ่ะ เพราะว่าอันนี้คนคนนี้เขาก็ค่อนข้างจะมีข้อมูลอยู่ แล้วพี่ก็จะถามว่า ภาษา
คีย์บอร์ดใหม่ไหม นี่ สุดท้ายแล้ว
อ่ะ นะครับ ก็เดี๋ยวถ้าได้ข้อมูลอย่างไร เดี๋ยวพี่ก็จะมา อ่า อัปเดตให้ฟังนะครับ ตอนนี้ก็ เป็นการบอกว่า สโคปก็สิบเก้า ยี่สิบสาม แล้วก็เท่าไหร่ ยี่สิบแปด ใช่ไหมนะครับ สรุปอีกทีใช่ไหม ว่าหลังจากที่ผู้ที่ผ่านเสร็จแล้วอ่ะนะครับ จะต้องทำยังไง อ๋อ ยี่สิบห้า สิบเก้า ยี่สิบสาม แล้วก็ยี่สิบห้า นะครับ เมษายนนะ สงกรานต์ก็ระวังเนื้อระวังตัวนะครับ โอเคครับ พบกันใน อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ